รถเบนซ์ SUV อเนกประสงค์รูปทรงสปอร์ตนะฮะ เข้าใหม่ครับท่านผู้ชมนี่คือ GLC 250D 4MATIC AMG Dynamic ปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 สีดำ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบเจ้าของมือเดียวออกห้าง 4 ล้านกว่าๆวันนี้ขาย 1,799,000 บาทเท่านั้น ถูกที่สุดในตลาดใครหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะฮะ นี่คือ Mercedes-Benz นะฮะ GLC 250D 4MATIC AMG Dynamic ปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 ครับท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ยนะฮะนำเข้าทั้งคันเลยนะครับจาก Mercedes-Benz นะครับ ในปี 2016 นะฮะก่อนที่ปี 2017 หรือ 18 นี่แหละนะฮะเขาจะ ผลิตในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล รูปทรงอเนกประสงค์หรือว่า SUV แต่มีความสปอร์ตมากๆครับท่านผู้ชมออกห้างป้ายแดงอย่างที่บอกไปนะฮะ 4 ล้านกว่านะครับวันนี้เหลือแค่ 1,799,000 บาทเท่านั้นรถคันนี้มีอายุ 8 ปีแล้วนะครับ เลขไมล์ใช้งานไป 130,000 กิโล 130,000 กิโลเนี่ยนะฮะถ้าเราเห็นแต่ตัวเลขเลขไมล์นะก็ดูเยอะถูกไหมครับแต่เมื่อเรามาเฉลี่ยกับปีรถแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งมีอายุ 8 ปี ค่าเฉลี่ยต่อปีก็หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติมากๆเลยนะครับเข้าขั้นใช้งานน้อยนะครับ เจ้าของมือเดียวนะฮะคู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆเข้าศูนย์ทุกระยะออกที่เบนซ์พระราม 3นะฮะแล้วก็ประวัติก็อยู่ที่นั่นนะฮะท่านผู้ชมเลขทะเบียน ขออภัยนิดนึงนะเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ให้ไว้นะครับเขาขอคืนนะครับ2กไก่บใบไม้9959 อันนี้เขาขอคืน มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับท่านผู้ชมตัวนี้มีความสปอร์ตอย่างที่บอกครับเริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยนะฮะเป็น LED Intelligent Light System ตัวนี้เนี่ยนะฮะลูกแก้วเนี่ยเลี้ยวตามพวงมาลัยเวลาที่เราเลี้ยวเลยนะครับไฟ daytime มีมาให้นะฮะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะครับแล้วก็กระจังหน้าเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเป็นดาว3แฉกดวงใหญ่มีกล้องนะฮะแล้วก็มี diamond grille สวยงามนะฮะ ริ้วรอยมีเล็กน้อยนะฮะเล็กๆน้อยๆแต่ผมจะไม่เก็บรายละเอียดนะ เนี่ยสะเก็ดหินมีบ้างท่านผู้ชมตามฝากระโปรงจะไม่เก็บนะฮะจะคงสภาพนี้ไว้เลย นะฮะแต่ถ้าลูกค้ามาดูแล้วอยากจะติอยากจะให้เก็บไม่มีปัญหาแต่อยากคงสภาพรถเดิมๆให้เห็นเท่านั้นเองนะครับด้านหน้าสวยงามเห็นไหมฮะ มีความสปอร์ตลงตัว นะฮะกระจังหน้าที่มันเป็น diamond grille เนี่ยนะฮะมันตัดกับสีดำของตัวรถดีเหลือเกินแล้วไฟหน้าก็ LED เต็มระบบด้วยสวยมากครับท่านผู้ชม อ่ะ step ต่อไปเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างที่ห้องเครื่องกันครับ มาเปิดฝากระโปรงหน้าไปพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมผมก็เพิ่งเปิดนี่แหละ โอเคนะเพิ่งเข้าเห็นไหมยังมีคราบฝุ่นอยู่เลยผมเตรียมผ้าไว้แล้วไม่ต้องห่วง และผมสตาร์ทรถอยู่ด้วยนะฮะท่านผู้ชมมาดูความเดิมกันก่อนเลยนะฮะ ฝากระโปรงหน้านะฮะ นี่เดี๋ยวเช็ดให้เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหม เอาตรงนี้เอาแบบพอที่เห็นความเดิมแล้วกันนะเนี่ยลูกยางซิลิโคนเอาเล็บจิก แบบนี้เดิม นะฮะนี่สติกเกอร์เดี๋ยวเช็ดให้เห็นอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เตรียมผ้าไว้แล้วท่านผู้ชมไม่ต้องห่วง ให้เห็นชัดๆไปเลยนะนี่ เห็นไหมครับ สติกเกอร์แล้วมีตาปั๊มเห็นไหมฮะท่านผู้ชมสติกเกอร์เบนซ์นะเนี่ยตาปั๊มเป็น serial number ตัวเลขนะครับเห็นไหม และไล่เรียงไปนะฮะ ไล่เรียงไป นะฮะจนถึงนี่ครับ สันลอนการขึ้นรูปต่างๆเห็นไหมฮะ ดูให้มันเดิมเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมความสม่ำเสมอของสีด้วยนะ แบบนี้ชัดเจนไหม เห็นไหมครับสันลอนการขึ้นรูปเนี่ยเป็นร่องนะรูกลมๆนะครับ ไล่เรียงมาจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงโอ้โหฝุ่นเต็มเลย นะ เช็ดให้เห็นเลย สักครู่นะท่านผู้ชม แบบนี้นะให้เห็นไปด้วยกันเลยน็อตไม่ขยับ ของผมน็อตไม่ขยับ นี่ตาปั๊มเห็นไหม serial number น็อตซอกน็อตแก้มไม่ขยับท่านผู้ชมมา pan ข้างๆหมู นี่ เนี่ยมา pan ข้างๆจะเห็น serial number ตาปั๊มเห็นไหมครับเนี่ยและความสม่ำเสมอของสีเดิมต้องเป็นแบบนี้ นะและไล่เรียงไปเนี่ยน็อตซอกน็อตแก้มตัวที่1ตัวนี้นะ แก้มคือชิ้นนี้นะเนี่ยตัวนี้ตัวที่1ตัวที่2แล้วมาตัวที่3เห็นไหมครับว่ารถผมน็อตไม่ขยับ นี่เกรด A เป็นแบบนี้ต่อไปเป็นคานอลูมิเนียม นะนี่เช็ดให้เห็นเหมือนเกิน เห็นไหมครับไล่เรียงไปนะฮะจนถึงคานด้านหน้านะครับคานด้านหน้าเป็นอลูมิเนียมนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เช็ดเลยนะฮะมันยังสกปรกอยู่ นะครับรถเพิ่งซื้อเข้านะฮะไล่เรียงมา มอกไปไหน เดี๋ยวก่อนจะไปถึงมอกคานล่างก็เป็นอลูมิเนียมมองเห็นชัดเจนนะสติกเกอร์ต่างๆเนี่ย เห็นไหม มอกเขาอยู่นี่ เห็นไหมฮะ มอกก็อยู่ตรงนี้นะฮะดูให้ดีนะรถต้องมีมอกนะเบนซ์ต้องมีมอกคานหน้า เสร็จแล้วเรื่องคานหน้าทีนี้มาดูฝาน็อตแก้ม ฝั่งขวา ตัวที่ 1 เห็นไหมไม่ขยับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 และน็อตซอกไล่เรียงไปจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง เนี่ยมันยังเป็นฝุ่นอยู่เลยเนี่ยผมเช็ดให้เห็นผมก็เพิ่งเห็นพร้อมท่านผู้ชมนี่แหละ นะฮะ เห็นไหมครับว่าน็อตรถผมน็อตไม่ขยับ เดิมๆเนี่ยดูฉนวนกั้นความร้อนหมุดทุกตัวยังอยู่ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะฮะ 2.1 ลิตรนะครับให้พละกำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรนะฮะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic หรือว่า 9 จังหวะ สภาพเดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฮะสมบูรณ์ นะครับสรุปให้เลยครับท่านผู้ชมนี่คือ Mercedes-Benz GLC 250D 4MATIC AMG Dynamic ปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 บอดี้รอบคันบอดี้ห้องเครื่องจากประสบการณ์ของผมแล้วรถคันนี้บอดี้สวยเกรด A บวกบวกไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำตรงนี้รับประกันให้เลยระบุในสัญญาซื้อขายได้ ง่ายๆนะคลิปนี้พูดอะไรไปนั่นแหละการรับประกันซื้อรถกับผมบันทึกคลิปเก็บไว้ได้เลยครับ มาถึงช่วงล้อฮะท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอลลอยนะฮะสีเทาปัดขอบเงินเป็นล้อแม็ก AMG นะฮะ มาพร้อมกับยางมิชลินซีรีส์ของยางนะฮะ255 ใช่ไหม 255/45R 20 ขอบ 20 นะฮะ ยางมียี่ห้อนะฮะท่านผู้ชมแต่เป็นยางปี 2021 นะฮะสัปดาห์ที่ 43 ถามว่าดอกยางยังใช้ได้อยู่ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะสัก 6 เดือนนะครับสมควรที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว มีกล้องด้วยนะ มีกล้องด้วยนะฮะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็คิ้วกระจกทั้ง 4 บานตัดด้วยโครเมียมบันไดข้างมีมาให้ดูดิท่านผู้ชมดูรูปทรงด้านข้างเห็นไหม ว่ามันคือรถ SUV ที่มีความสปอร์ตมากๆเลยนะฮะท้ายมันลาดๆเห็นไหมฮะสวยงาม มาถึงตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาดูห้องดูประตูบานแรกนะฮะดูโครงสร้างมาครับ ตะเข็บ เนี่ยเดิมๆเป็นแบบนี้นะฮะไล่เรียงลงไปเลยเนียนกริปนะฮะแบบนี้ แผ่นไปที่ซอกเลย เห็นไหมครับซอกก็เดิมๆนะฮะไม่รู้ไม่มีการขยับแน่นอนครับหมุดเดิม ต่อไปนะฮะแป้นวางเท้านะฮะดูได้เลยนะรถผมไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำแน่นอนครับ 1,000,000%ต่อมามาดู ตะเข็บซับในกันนะฮะเม็ดอาร์คหรือว่าจุดสปอร์ต เห็นไหมครับเดิมๆอ๋อนี่เขาติดลูกยางเห็นนะ ติดลูกยางกันเสียงใช่ไหมเนี่ย เนี่ยดูนะ เนี่ยลูกยางก็เดิมเนี่ยท่านผู้ชม โหลูกยางมันมี serial บอกได้เลยหมดเลยเนี่ย23 เดือน 8 2016นะฮะเนี่ยเห็นไหม ลูกยางเขาหนามากนะ Mercedes-Benz เนี่ยมันเก็บเสียงได้ดี นะครับชายล่าง เห็นไหมฮะมี serial number อยู่เห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยรถแท้รถเดิมต้องเป็นแบบนี้นะครับแผ่นเพจ สีดำๆท่านผู้ชมที่เสา B ดูให้ดีนะ มันบ่งบอกอยู่นะฮะ W DC นะฮะ253นะฮะตัวนี้ W253 นะครับหมุด เห็นไหม ชัดเจน นะครับท่านผู้ชมแบบนี้เดิมจริง บานที่ต่อมาเป็นบานที่2นะฮะตะเข็บ เดิมๆครับแบบนี้เนียน เนี่ยตับเห็นไหม ความสม่ำเสมอของสี นะครับเนียนกริบแบบนี้ โอ้โหเม็ดอาร์คคมๆ ชัดเจนนะฮะ ปิ๊งเลย ชายล่าง เห็นไหมครับชัดเจนท่านผู้ชม ดูให้ครบนะอย่ามักง่าย เงินอยู่ในกระเป๋าเรา ก่อนจะควักจะจ่ายออกไปนะฮะนี่ ดีเซลนะฮะท่านผู้ชม ช่องเติม AdBlue ก็อยู่ตรงนี้นะ B7 ได้ มาต่อกันที่ด้านท้ายครับท่านผู้ชมด้านหน้าว่าสวยสปอร์ตนะ ด้านท้ายก็สวย ไฟท้ายเนี่ย LED เต็มระบบเลยเห็นไหมฮะ มีสัญลักษณ์ GLC 250D 4MATIC เซ็นเซอร์ด้านท้ายอีก 6 ตำแหน่ง ปลายท่อชายล่างเป็นปลายท่อคู่สแตนเลสนะฮะไอโครเมียมสวยงาม นะฮะกล้องมองหลังอยู่ตรงไหน เนี่ยมันอยู่ในนี้ ใช่มันอยู่ในโลโก้นะฮะเวลาจะเปิดฝาท้ายเนี่ยดันตัวนี้ นะ ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับไล่เรียงมาเลยเนี่ยดูตะเข็บ เดิมครับแบบนี้นะฮะ ชัดเจนดูสะโพกดูร่องน้ำรางน้ำเนี่ยเนียนๆเลยนะ เห็นไหม เนี่ยรอยเชื่อมเนี่ยต่างๆดูให้ครบนะฮะด้านขวาด้านซ้ายก็ต้องเหมือนกันของตัวรถนะฮะ ชัดเจนครับท่านผู้ชม ต่อมาเป็นที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะฮะเดี๋ยวดูด้านล่างก่อนนี่ดึงขึ้นมาเห็นไหมมันเก็บของได้นะ เนี่ยพวก เติมลมฉุกเฉินอะไรนะฮะต่างๆนะครับยังไม่ได้ใช้เลย นะฮะเนี่ยมาไอตาข่ายถุงตาข่ายก็ยังไม่แกะเลยท่านผู้ชม อุปกรณ์นะฮะปฐมพยาบาล นะครับอยู่ครบนะฮะตรงนี้ใส่ของได้เยอะเลย นะครับใหม่มากเห็นไหม ยังใหม่อยู่เลยนะฮะท่านผู้ชม โอเคและนี่ก็เก็บของได้เยอะนะฮะแล้วไฮไลท์เลยก็คือของตัวนี้สามารถพับเบาะแถวที่2ได้มันมีสลักอยู่ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม แล้วก็พับเบาะนะเห็นไหม เห็นไหมครับพับไปอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนี่ เห็นไหมครับ และฉากกั้นเนี่ยเอาออกได้ก็เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะเวลาที่เราไป นะฮะห้างสรรพสินค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะบรรทุกของยาวๆชิ้นยาวๆก็สามารถที่จะใส่กลับบ้านได้ นะครับนี่คือความอเนกประสงค์นะฮะของเจ้า GLC คันนี้นะครับฝาท้ายปิดไฟฟ้า เนียนๆ โอเค มาด้านซ้ายต่อ มาครับ ดูตะเข็บเดิมๆนะฮะท่านผู้ชม เนียนๆเลยนะฮะสบายใจได้แบบนี้ เม็ดอาร์คชัดๆคมๆใส่คืนให้เรียบร้อยดูด้านบนแล้วอย่าลืมดูชายล่าง นะฮะดูให้ครบ ชัดเจนครับ บานสุดท้าย นะครับตะเข็บ โอเนียนกริปนะฮะทั้ง4บานเลยแผ่นไปที่ซอกหน่อย นะฮะสวยงาม ชัดเจนนะครับไม่ขยับเลย เห็นไหมฮะชัดๆเลยนะท่านผู้ชม ดูด้านบนเสร็จแล้วดูชายล่างที่เสา B มีตาปั๊มอยู่เห็นไหม serial number อยู่นะฮะหมุดต่อไปดูหมุดตัวล่าง ตัวบนนะฮะชัดๆแบบนี้นะฮะเดิมสนิทครับดูหลังคาหน่อย โอเคตัวนี้เป็น AMG Dynamic นะฮะไม่มีซันรูฟนะฮะมันจะมีซันรูฟก็คือในตัว AMG พัดนะฮะท่านผู้ชมแต่แบบนี้ดีกว่าบ้านเราเมืองร้อนนะฮะ ไอ้ซันรูฟบางทีลูกยางสึกน้ำรั่วน้ำเข้าได้นะฮะท่านผู้ชมแบบนี้ดี โอเคสรุปให้เลยครับนี่คือ Mercedes-Benz นะฮะ GLC 250D 4MATIC AMG Dynamic ปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 ภาษารถยนต์สำหรับคันนี้เขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับเลยสักชิ้นเดียวนะฮะทั้งคันน็อตไม่ขยับ สวยนะฮะ body แบบนี้เกรด A บวกๆครับสำหรับผมเยี่ยมหารถต้องหาแบบนี้โครงสร้างต้องแบบนี้ครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันนะฮะท่านผู้ชมตกแต่งด้วยสีเบจนะครับ เริ่มจากแผงข้างก่อนนะฮะท่านผู้ชมที่เท้าแขนสีเบจนะฮะหุ้มหนังเดินด้วยได้ใหม่มากนะ กระจกไฟฟ้านะฮะขึ้นลงอัตโนมัติมือเปิดเป็นโครเมียม นะครับตรงข้างล่างก็ใส่ของใส่อะไรได้นะฮะเจ้าของติดฟิล์มไฮคูมามีม่านนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวสะอาดหมดจดนะฮะ สะอาดหมดจดเลยนะครับทีนี้มาดูเบาะแถวที่2เห็นไหมหนังตึงเปี้ยเลยท่านผู้ชม หนังตึงเปี้ยเลย นะฮะเห็นไหมครับไม่ย่นไม่ยับเลยนะครับสภาพดีจริงๆนะครับตรงนี้ก็เป็นสลักนะฮะสามารถจะพับได้ นะครับพรมพื้นต่างๆใหม่มากนะฮะเป็นพรมยางเข้ารูป โอเคเลยนะฮะเนี่ยคือรถใหม่ท่านผู้ชม รถเจ้าของเดิมรักษาดี นะครับ เดี๋ยวมาลองนั่งนะฮะ legroom headroom เหลือๆเลยนั่งสบาย เป่าจิงโจ้มีมาให้นะฮะเนี่ยความใหม่นะฮะของเบาะคอนโซลตรงนี้เป็นช่องแอร์นะฮะบิดได้ปรับความแรงของลมได้นะครับนี่เก๊ะนะฮะใส่ของเขี่ยบุหรี่นะฮะมี power outlet นะครับใหม่มากนะฮะพื้นเห็นไหมดีงามเลยท่านผู้ชมเสาซีมีแอร์แบ็กด้วยนะ มีถุงลมนิรภัยมีที่เท้าแขนเปิดมามีที่ใส่ของ เห็นไหมครับใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้ นะฮะเป็นรถ SUV ครับอเนกประสงค์นั่งสบาย แอร์ตรงตามตำแหน่งนะฮะเป๊ะเลยนะครับสวยงามนะฮะสะอาดรถ8ปีเนี่ยสภาพบอกได้เลยว่าเนียบเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่ขนาดเพิ่งเข้านะผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียด อ่ะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ มาตำแหน่งของผู้ขับขี่บ้างนะฮะท่านผู้ชมเริ่มจากแผงข้างประตู นะครับบุหนังดูความใหม่นะฮะท่านผู้ชมเนี่ยดีมากเลยนะฮะสะอาดสะอ้านกระจกไฟฟ้านะฮะปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับ central lock memory seat ของเบาะไฟฟ้านะฮะ3ตำแหน่งหัวหมอนเนี่ยปรับได้จริงนะตัวนี้ นะครับที่เปิดฝาท้ายที่ใส่ขวดน้ำต่างๆนะครับทางขึ้น นะฮะทางขึ้นนะครับดู เห็นไหมฮะมีสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับเนี่ย นี่คือความใหม่ นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม มันไม่ถลอกไม่อะไรนะฮะปกติเนี่ยรถ8ปีเนี่ยบางทีตรงนี้ช้ำเป็นรอยรองเท้าบ้างเป็นรอยอะไรบ้างนะฮะแบบนี้ถือว่าดี นะครับเบาะนะฮะมีดันหลังเห็นไหมฮะท่านผู้ชมปีกเบาะไม่ทรุดเบาะสีเบจ เนี่ยแต่ไม่รู้เป็นอะไรตรงนี้มันชอบขาด นะคันที่แล้วผมรีวิวก็ขาดจุดเดียวกันเลยเนี่ยนะฮะไม่ทราบว่าโดนอะไร แปลกนะฮะ กระดุมกระเป๋ากางเกงปะ ไม่น่าใช่นะฮะท่านผู้ชมจุดเดียวกันเลยนะแปลก โอเคนะฮะแต่ปีกเบาะยังไม่ทรุดอยู่นะฮะแต่ตรงนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ เนี่ยกระเป๋ากระดุมเป๋ากางเกงปะ กระเป๋าตังค์เหรอไม่น่าใช่นะ แปลก โอเคครับท่านผู้ชมพวงมาลัยนะฮะหุ้มหนังนะครับ multifunction นะฮะรับสายวางสายได้มี paddle shift นะฮะซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกเกียร์เนี่ยปรับเปลี่ยนที่คอพวงมาลัยได้นะฮะนี่เห็นไหมเกียร์9 จังหวะ 9G Tronic นะครับ นี่ที่ปลดเบรกมือไฟฟ้าไฟหน้านะฮะกล้อง 360 องศานะครับ Parking Sensor นะครับ Push Start และที่เรือนไมล์ เห็นไหมฮะเรือนไมล์ท่านผู้ชม 130,000 กว่าโล เดี๋ยวหารให้เลยปีหนึ่งมันใช้งานกี่โล นะฮะดูตัวเลข130,000มันดูเยอะนะ แต่มันเป็นรถดีเซลอ่ะท่านผู้ชมนะฮะไม่จุกจิก หาร8ปี ปีหนึ่ง ปกติเลยนะ ถือว่าปกติมากๆเลยนะ ปีหนึ่งหมื่นกว่าโล นะฮะปกตินะครับท่านผู้ชม โอเคข้างบนเนี่ยก็เป็น แดชบอร์ดเนี่ยเป็นหนังสีน้ำตาลเดินด้วยได้นะฮะเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมผ้าหลังคานะฮะไม่มีรอยเจิมรอยยันไม่หย่อนท้องช้างนะฮะ ที่บังแดดมีกระจกส่องหน้ามีไฟ นะครับส่องสว่าง นะครับนี่ที่ใส่กรอบแว่นไฟส่องสว่างกระจกมองหลังนะเสา A มีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรอยสะเก็ดหินนะฮะท่านผู้ชมมีลายเส้นอยู่นะ Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะมีลายเส้นอยู่ลายเซ็นอยู่ นะครับ เจ้าของเดิมใส่กล้องบันทึกมาด้วยนะด้านหน้าด้านหลังไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ จอตรงกลางเป็นจอแสดงผลนะฮะกล้อง360องศาได้ นะครับNavigator ต่างๆได้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นช่องแอร์3ช่อง นะครับแอร์แยกอิสระให้ซ้ายขวานะ Navi Radio นะฮะ Media ต่างๆนะครับ ตรงนี้ cruise control นะท่านผู้ชมและพวงมาลัยไฟฟ้านะ ขึ้นลงไฟฟ้า นะฮะเห็นไหม ขึ้นลงไฟฟ้า ตรงนี้คอนโซลเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะฮะเปิดมาเป็น เก๊ะใส่ของนะฮะ ที่เคลียร์บุหรี่ power outlet นะฮะโหมดการขับขี่ตัวนี้ก็มีให้เลือก Eco Mode Comfort Sport Sport Plus Individual นะฮะ ก็เรียกว่าครบครันนะครับเปิดปิดการลื่นไถลต่างๆ Auto Start Stop ได้หมดตรงนี้ ที่เท้าแขนนะฮะก็ มีช่องเก็บของด้วยช่องเสียบ USB 2 ช่อง SD card 1 ช่องนะฮะดูความใหม่นะฮะท่านผู้ชมพรมพื้นต่างๆเห็นไหมครับ เนี่ยใหม่มากตรงนี้มีแอร์แบ็กเก๊ะใส่ของ เห็นไหมฮะ นี่คือความใหม่นะฮะของรถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพดีนะครับแล้วเจ้าของถึงจะมีอายุ 8 ปีแล้วเนี่ยแต่รถคันนี้ได้รับการดูแลรักษาที่ดีนะครับสภาพถึงเป็นแบบนี้นะฮะปุ่มต่างๆไม่มีชำรุดเสียหายหรือว่าทรุดโทรมดีมากเลยนะครับ ต้องชื่นชมเจ้าของเดิมนะฮะ step ต่อไปเดี๋ยวผมพาเจ้า GLC Coupe คันนี้นะฮะไปทดลองขับกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมอยู่บนถนนจริงกับเจ้า GLC 250D 4MATIC Coupe AMG Dynamic นะฮะปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 สีดำ นะครับตัวนี้ออกห้างป้ายแดง 4 ล้านกว่านะครับ วันนี้นะฮะมาจอดที่ผมนะฮะ 1,799,000 บาทเท่านั้นนะครับบอดี้สวยประวัติดี คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบเจ้าของเดิมต่อประกันภัยชั้นหนึ่งทุกปีนะฮะแต่เหมือน นะฮะทีมซื้อผมเขาเหมือนลูกค้าเจ้าของเดิมเขาจะไม่ให้ นะฮะประกันภัยชั้นหนึ่งมาด้วย นะครับก็คงจะไม่อยากวุ่นวายนะฮะอันนี้ก็คงมีความเข้าใจได้ นะครับ ตัวนี้นะฮะท่านผู้ชม feeling ก่อนเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นรถ SUV นะฮะทรงสูงสปอร์ต นะครับมีความสปอร์ตนะครับคูเป้ด้วยท้ายลาดๆนะครับพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือนะฮะท่านผู้ชมทัศนวิสัยดี นะครับเบาะนั่งได้สบายแป้นคันเร่งแป้นเบรกที่วางเท้าซ้ายดี นะฮะชัดเจน นะช่วงล่างก็ firm ๆเลยนะเนี่ยไม่มีเสียงกุกกักกุกกัก ไม่มีแน่นมาก นะฮะนี่คือมันบ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ได้รับการบำรุงรักษาที่ดี นะครับ เครื่อง 2.1 ลิตรนะฮะดีเซล ให้พละกำลังสูงถึง 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร นี่ 106 นะฮะท่านผู้ชมผมนิ่งๆเลยแทบไม่รู้สึก นะครับ แทบไม่รู้สึกนี่ 108 108 นะฮะลงคอสะพาน นิ่งมากนะนิ่งไหมหมู นิ่งเนาะ โอ้นิ่งแบบ โอ้โหนิ่งแบบนิ่งอ่ะนิ่งจริงๆเลยอ่ะไม่รู้สึกไม่มีความโครงเคงไม่มีความหวิวเลยนะ top speed เขา222นะฮะท่านผู้ชม0 ถึง 100นี่ก็น่าจะประมาณ7วิ เดี๋ยวลอง โอ้โห เกียร์ก็เปลี่ยน smooth อยู่นะ ดีเซล204แรงม้า ขับสนุกครับ นี่ขึ้นสะพาน104นะท่านผู้ชม เนี่ย นี่โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย106แป๊บเดียว มาอีกไหม108มาอีกไหม เอาพอหอมปากหอมคอพอแต่มันนิ่งมาก นะฮะท่านผู้ชม โอ้แต่มันนิ่งจริงนะ ดีมากเลยนะฮะ ยิ่งขับเร็วยิ่งรู้สึกถึงความนิ่งท่านผู้ชม ดีมากเลย <laughs> แต่ขับแบบนี้นะฮะรถมันประหยัดน้ำมันจะกลายเป็นไม่ประหยัดไปได้นะ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยท่านผู้ชมเขาบอกว่า20กว่าโลลิตรเลยนะแต่ผมคิดว่าทำจริงๆนะ 17-18 กิโลลิตรนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่พึงพอใจแล้วนะฮะกับรถไซส์นี้น้ำหนักขนาดนี้ นะฮะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะไม่กินน้ำมัน นะครับ maintenance ง่ายนะ ดูแลรักษาง่ายนะครับไม่จุกจิกนะ ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเบากว่าพวก GLE เยอะนะฮะท่านผู้ชม และเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าอะไรมากมายนะครับ ช่างเมืองไทยก็คิดว่าซ่อมได้เยอะนะฮะ ตามต่างจังหวัดก็เป็นอยู่แล้วนะฮะรถเครื่องตัวนี้มันคล้ายๆกับเครื่องตัว E250 นะ CDI นะฮะเผลอๆเครื่องบล็อกเดียวกันนะ ซึ่งมันมีมาอยู่กับเมืองไทยนี่น่าจะมี15 ปีแล้วนะ เครื่องบล็อกเนี้ย 2.1 ลิตรเนี่ยดีเซล ฉะนั้นอะไรแท้อะไรเทียมอะไรเทียบเนี่ยหาง่าย นะครับ ครับท่านผู้ชมนี่คือรถที่สมรรถนะดีอีกคันหนึ่งประวัติดีช่วงล่างดีการขับขี่ดีอัตราเร่งดีโอ้อะไรดีอีกล่ะ นะออกห้าง4ล้านกว่าวันนี้ผมขาย 1,799,000 บาทต้องบอกว่าราคานี้นะฮะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีเครดิตดี1.8 ล้าน 1.9 ล้าน 2 ล้านยังจัดได้เลยท่านผู้ชม นะฮะแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับดาวให้เยอะเข้าไว้ครับ ดาวให้เยอะเข้าไว้นะฮะมีกำลังดาวให้เยอะเข้าไว้ผ่อนให้น้อยปีดอกเบี้ยรถยนต์มือสองแพงทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับหรือไม่นะฮะก็ซื้อสดไปเลยนะฮะนี่คือความคุ้มค่าในการซื้อรถยนต์มือสอง นะครับผมแนะนำแบบนี้แหละนะฮะ จะแนะนำลูกค้าผมทุกรายแบบนี้แหละนะฮะแต่ถ้าท่านใดอยากจะจัดเต็มตรงนี้ไม่มีปัญหาผมก็พร้อมที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกอย่างอยู่แล้วแต่แค่นำเสนออะไรที่มันคิดว่าคุ้มค่าและดีเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชมคันนี้อยู่กับผมไม่นานหรอกครับ นะฮะสภาพนี้บอดี้แบบนี้นะฮะเลขไมล์ถือว่าไม่เยอะนะ ใครดูเยอะมันไม่เยอะนะมันปีหนึ่งมันหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง นะครับแล้วเป็นรถที่หายากนะในตลาดมีไม่กี่คัน นะครับแล้วผมก็เชื่อเหลือเกินว่าผมตั้งถูกที่สุด ใครหาอยู่ 091 557 7695 เบอร์ผมโดยตรงนะครับท่านผู้ชม ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับสายเอง24ชั่วโมง24ชั่วโมงย้ำ ถ้า ช่วงนี้โทรได้เลยดูบอล ยูโร ผมเป็นคนที่ชอบฟุตบอลนะฮะท่านผู้ชมปลูกฝังให้ลูกดูฟุตบอล ปลูกฝังให้ลูกเล่นฟุตบอลออกกำลังกายตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะฮะแต่ผมเป็นคนไม่เล่นการพนัน นะครับผมเป็นคนไม่เล่นการพนันผมเป็นคนชอบเชียร์ฟุตบอลชอบดูฟุตบอลนะฮะมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว นะครับแต่สิ่งเดียวที่ผมไม่ทำคือการพนันผมไม่เล่นทุกอย่างนะฮะไม่เล่นเลยไม่ชอบ นะครับ มีบ้างนะซื้อหวยลอตเตอรี่นะอันนี้ปกตินะฮะท่านผู้ชมโอเคคันนี้ผม ยืนยันนะฮะอีกครั้งหนึ่งว่าต้องยก2นิ้วให้เท่านั้นครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Mercedes-Benz นะฮะ GLC 250D 4MATIC AMG Dynamic ตัวคูเป้นะฮะปี 16.17 นะฮะ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบเลยนะฮะประวัติดีนะฮะเจ้าของมือเดียวนะครับออกที่เบนซ์พระราม 3 นะฮะ maintenance อยู่ที่นั่นประวัติอยู่ที่นั่นเลยนะครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะดูรถคันนี้แล้วนะฮะ body รอบคันดูแล้วภายในดูแล้วทดลองขับก็ทดลองแล้วนะฮะดีจริงครับท่านผู้ชมใครหาอยู่นะฮะโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 091-5577695 คันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคันที่จะอยู่กับผมไม่นานนะฮะราคาได้นะและเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับใครหาอยู่รีบเลยต้องบอกคำนี้นะฮะต้องรีบจริงๆผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับย้ำจุดยืนผมนำเสนอด้วยความจริงใจนะฮะมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ ขับดีมากๆด้วยครับ